สวัสดีตอนค่ำๆครับ นี้ตอนเย็นแล้ว มาดู ข้าวครับ ได้เกี่ยวแล้ว เกี่ยวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา พฤศจิกายน 2564 ต้นข้าวเหลือง ได้ทำการเกี่ยวเรียบร้อย ประมาณนี้นะฮะ ฝั่งตรงข้าม ก็เกี่ยวแล้วครับ ตอนนี้มามัด นะ มามัด ข้าว นี่ครับอากาศตอนเย็นๆเนี่ย ภูลูกนี้ เมฆ เมฆบังภู บรรยากาศช่วงเย็น ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 5 โมงกว่าๆนะฮะ เพราะว่าเขาหนาว แต่ค่ำเร็วหน่อย นะครับ ข้าว ทุ่งที่น้ำท่วม ปีนี้น้ำดีมากฮะ สอบถาม เจ้าของนาทุกที่น้ำดีมากๆ ดีจนถึงมากๆ ทำให้ข้าว เจริญเติบโตดี ก็มีที่ลุ่มบางที่ฮะก็น้ำท่วม แต่ตอนนี้ของเรา ข้างก่อนเหลือง พอเกี่ยวตอนนี้เกี่ยวเรียบร้อย รอตาก แดดให้แห้งนิดหนึ่ง ตากแดดให้แห้ง แล้วเราก็จะได้ทำการ มัด นะ จากพื้นที่เขียวนะนี่ แดดตอนเย็นๆนะบางภูลูกนี้ครับบรรยากาศทำให้ บรรยากาศแถวนี้ มีชีวิตชีวาขึ้นนะ เงียบสงบ ตามภาษาท้องไร่ท้องนา ทุกวันนี้ ดีตรงดีแต่ตอนนี้ของเรา ที่มันไม่เยอะฮะ การจ้างก็เลย ไม่ได้ใช้คนเยอะฮะ แต่บางที่ ต้องใช้คนเยอะ แล้วทีนี้การจ้างงานของ บ้านเราเดี๋ยวนี้ยากฮะเพราะว่า ต้องเอาเงินไปใส่ไว้ หรือว่าไปมัดจำไว้นะครับ เวลาเราจะไปติดต่อนี่ยากนะเพราะว่าคิว ที่เขาจะมาเกี่ยวให้เรานี่เป็นอาทิตย์นะเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์ รถเกี่ยวข้าวก็ยังยากนะทุกวันนี้ยาก เพราะว่า คิวยาวจริงๆขนาดรถเกี่ยวข้าวยังคิวยาวนะครับ กว่าจะเข้ามาได้ของเรานี่ก็เกือบเป็น 2-3 อาทิตย์เหมือนกันนะ จากต้นเขียวๆนะครับต้นกล้าเขียว ขึ้นมาเกี่ยวหมด พื้นดินก็ยังชื้นอยู่นะดิน บริเวณตรงนี้ นี่ครับ ยังเป็นดินเหนียวอยู่นะ กดลงได้อยู่นะ นี่ครับ พอเสร็จนี่จะลงปอเทืองนะปลูกปอเทือง ทำเป็นแลนด์มาร์ค มีเมล็ดพันธุ์แล้วตอนนี้ รอให้ เก็บเกี่ยวข้าวก่อนนะ นี่ครับต้น ส่วนลูกของลูกตานะเกี่ยวหมดแล้ว มี พื้นที่ชื้นเนี่ยมีต้นผักกันจองเขาเรียกว่าผักกันจองนะ ทางอีสาน ก็ไปลวกใส่ขนมจีนเนี่ย ไปลวกใส่ขนมจีน นี่ครับ หรือไปกินกับ แจ่วป่นปลาบ้านเรานะ นี่ครับต้นใหญ่ เพราะที่ตรงนี้มันชื้น พอมันแตกเม็ดมามันก็จะหล่นนะหล่น ผมนี่จะเอาไปชำที่ ในรากจะไปชำใส่กระมังนะ ปลูก นี่ข้าวคนมาเกี่ยว เป็นมัดเป็นมัดนะ พอถึงนั้นพวกเขาก็จะมามัด อากาศชื้น พื้นที่ชื้นตรงนี้ชื้น วันนี้ลาไปบรรยากาศสวยๆนะครับผม ของภูเขาท้องฟ้านะครับ